ต้นทาง
สวัสดีครับ อยู่ผมช่างเอิร์ธ Smile IT Service นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปตัวงานนะครับ
มึงยังไม่รู้ต้น
ซ่อมเมนบอร์ดนะครับ macbook Pro
ต้นทาง
เอ สองสามสามแปด นะครับ อันนี้ลูกค้ามาในการเปิดไม่ติดนะครับ
นั้น ตรงเนี้ยปลายไอ้
ทางเราก็ได้ทำการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ก็ อ่า เครื่องใช้งานได้ปกติแล้วนะครับผม
พอผลิตมาเสร็จปั๊บมันก็จะแบ่งแบ่งแยกอีกสอง
นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ
สองเส้นก็คือ สองเส้นก็คือจะเป็นสองเส้นเล็กๆตรงนี้ที่อยู่ใต้ตัว R จะแบ่งเป็นสองเส้น
อันนี้จะเป็นการซ่อมเมนบอร์ดนะครับ
เห็นไหมสองเส้นเล็กๆเนี่ยสองเส้นสองจุดเนี่ยสองจุด
ลูกค้าเครื่องโดนน้ำมานะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการซ่อมเมนบอร์ด ในส่วนของตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่ว่าโดนน้ำมานะครับ
ถูกต้อง
อ่า บริเวณที่โดนน้ำนะครับ จะเป็นบริเวณอ่าในส่วนของตัวชิป ที ทู นะครับ
มาแบ่งเป็น
มีปัญหานะครับ ตรงบริเวณนี้
ที่จะต้องเข้าไอทีเช้า
นะครับ ก็เบื้องต้นทำความสะอาดไปก่อนนะครับทำความสะอาดไปแล้วยังไม่หายนะครับ ต้องไล่เช็คดูในภายในตัวเมนบอร์ดนะครับ
กาขึ้น
มีตัวไหน
ที่
อ่าโดนน้ำกัดหรือเปล่า หรือว่ามีตัวไหนช็อตหรือเปล่า แล้วก็ทำการ ถอดแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เคลียร์ให้มันเรียบร้อย อันนี้ก็เคลียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลองมาไล่ไล่ดู
ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
แต่เนี่ยการกับโลกนะครับ
ก็จบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับอาการเปิดไม่ติดนะครับ
หน้าผมเห็นว่ารอยตามมา
ก็เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ว่ามี macbook นะครับ อาการโดนน้ำมาหรือว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับ สามารถส่งมาเช็คได้ที่ Smile IT Service ได้เลยครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook หรือว่า ไลน์ แอดได้เลย สำหรับวันนี้ช่างเอิร์ธขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ